สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน เรื่องนี้เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่ง ที่ฉันจำได้และไม่มีวันลืมเลย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ย้อนกลับไปสักประมาณ10 กว่าปีเห็นจะได้ ที่ทางแถวนั้นยังเป็นป่ารกทึบ ต้นไม้ขึ้นเบียดเสียดเต็มสองข้างทาง ความเจริญยังไม่เข้ามาสักเท่าไร ไฟฟ้าส่องสว่างตามถนนหนทางก็มีบ้างเป็นบางจุด ทำให้บรรยากาศโดยรอบดูน่ากลัว พอตกกลางคืนเวลาประมาณ 3-4 ทุ่ม ชาวบ้านก็ปิดไฟนอนกันหมดแล้ว เวลาประมาณ 5 ทุ่ม ฉันก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นจากการหลับไหล เพราะเสียงโทรศัพท์บ้านดังขึ้น ฉันงัวเงียตื่นขึ้นมารับโทรศัพท์ เสียงปลายสายก็คือพ่อของฉันเอง ที่บอกให้ไปรับท่าน ที่ท่าน้ำวัดคลองเตยนอก ฉันรีบลุกขึ้นล้างหน้าล้างตา แล้วบึ่งมอเตอร์ไซค์คู่ใจไปรับพ่อทันที ระยะทางก็ห่างจากบ้านไปเป็นกิโลกิโล แถมบรรยากาศข้างนอกก็ดูวังเวงผิดไปจากทุกคืน ไม่มีรถแล่นสวนมาเลยสักคันเดียว แต่ฉันก็ไม่ได้คิดอะไร คิดแค่ว่าอยากจะไปรับพ่อ แล้วรีบๆกลับมานอน เพราะพรุ่งนี้ต้องตื่นนอนแต่เช้าเพื่อไปโรงเรียน พ่อขับรถไปถึงท่าน้ำ พ่อก็มานั่งรออยู่ก่อนแล้ว แต่ฉันสังเกตว่าพ่อไม่ได้นั่งอยู่คนเดียว แต่มีผู้หญิงผมยาว ยืนหันหลังให้ฉันกับพ่ออยู่ เธอใส่ชุดนักศึกษา รองเท้าผ้าใบสีขาว ฉันจึงถามพ่อว่าเธอเป็นใคร พ่อบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน แต่ลงเรือมาด้วยกัน เธอไม่พูดไม่จา คนขับเรือถามว่าจะไปไหนก็ไม่ตอบ ได้แต่ชี้นิ้วบอกอย่างเดียว กลับด้วยกันไหมคะ มีคนมารับหรือเปล่า ฉันร้องถามเธอไป และก็ได้ผล เธอตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงอันแหบแห้งว่า ไม่มีใครมารับ ขอติดรถไปด้วยคนนะ เดี๋ยวถึงแล้วจะบอกเอง โดยขณะที่เธอคุยกับฉัน เธอก็ค่อยๆหันหน้ามา แต่มีเส้นผมปิดบังใบหน้าอยู่ บวกกับความมืดยามค่ำคืน จึงทำให้เห็นหน้าเธอไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ หน้าของเธอดูซีดๆ เหมือนไม่มีเลือดไปหล่อเลี้ยงร่างกายยังไงก็ไม่รู้ ฉันรู้สึกแบบนั้น เราเดินไปที่รถพร้อมกัน ฉันให้พ่อเป็นคนขับ ฉันนั่งกลาง และเธอคนนั้นนั่งหลังสุด ตลอดเวลาที่เราขับรถไป เธอไม่พูดจาเลยสักคำ ไอ้หมาเวรก็ยังหอนรับกันไปตลอดทาง แถมยังมีลมพัดมาให้หนาวกายเป็นระลอกระลอก จนพ่อบอกว่าวันนี้มันแปลกๆนะ พ่อขับรถมาถึงทางโค้งที่มีต้นหูกวางขนาดใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ เธอก็พูดด้วยเสียงอันแหบแห้ง บอกให้หยุดรถตรงนี้ พ่อจึงหยุดรถ แต่ยังไม่ทันที่จะได้หันกลับไปมองว่า เธอลงจากรถแล้วหรือยัง สายตาของฉันก็เหลือบไปเห็นเงาบางอย่างที่กระจกมองหลัง ภาพที่เห็นคือ เธอคนนั้นไปยืนอยู่ใต้ต้นหูกวางแล้ว เป็นไปได้อย่างไร เธอลงไปตอนไหนไม่มีใครรู้ พ่อจึงบอกให้ฉันตั้งสติให้ดี เราไม่ได้มาร้าย เขาคงไม่ทำอะไรเราหรอก พ่อพยายามสตาร์ทรถ แต่พยายามเท่าไร มันก็ไม่ยอมติด เวลานี้ เธอยังคงยืนนิ่งอยู่ตรงจุดเดิม จ้องเขม็งมาทางเราสองคน ด้วยสายตาที่แฝงไปด้วยความอาฆาตแค้น พ่อของฉันทนไม่ไหว เลยจอดรถ และตะโกนด่าออกไปว่า ถ้ายังจะทำกันแบบนี้ จะแช่งไม่ให้ผุดไม่ได้เกิดกันเลย สักพัก รถก็สตาร์ทติดขึ้นมาเฉยๆ แต่ยังไม่ทันที่จะได้ขับออกไป ก็มีบางสิ่งบางอย่าง หล่นลงมาจากไหนไม่รู้ เฉียดหน้ารถไปแค่นิดเดียว วัตถุตรงหน้าคล้ายๆลูกมะพร้าว แต่ตรงนั้นไม่มีต้นมะพร้าวเลยสักต้น แล้วอะไรล่ะที่ตกลงมา พ่อจึงส่องไฟจากหน้ารถ เพื่อดูว่ามันคืออะไร และสิ่งที่อยู่ตรงหน้าก็คือ หัวของคน เส้นผมที่ยาวสยาย ดวงตาเหลือกถลน ลิ้นแลบยาวอย่างน่าสยดสยอง เท่านั้นแหละ ฉันตะโกนบอกพ่อว่า ให้ขับรถกลับบ้านให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ โดยที่ไม่หันกลับไปมองข้างหลังอีกเลย พอกลับมาถึงบ้าน แม่เลยถามว่าไปเจออะไรมา ท่าทางเหมือนหนีผีมาอย่างนั้นแหละ ใช่เลยแม่ หนีผีมา น่ากลัวเสียด้วย พ่อร้องบอกแม่ คืนนั้นทั้งคืนฉันถึงกับผวา นอนไม่หลับ นึกถึงแต่เรื่องชวนขนหัวลุกที่เพิ่งได้ไปประสบมา